สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 8 กรมวิชาการเกษตร ร่วมกับวิทยุอสมทสงขลา ขอเชิญติดตามรายการ DOA Smart Community ชุมชนนวัตกรรมวิชาการเกษตร ฟังเรื่องราวการวิจัยและพัฒนาการผลิตพืช เพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชน จากนักวิจัยและผู้นำชุมชนเกษตร ถอดบทเรียนความสำเร็จจากการปฏิบัติจริง โดยวิชาญช่วยจูใจ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:40 น.เป็นต้นไป ในรายการเล่าเรื่องเมืองใต้ โดยสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 8 กรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กรมวิชาการนำผลงานวิจัยมากมายว่าท้ายทอดพี่น้องชาวใต้เกษตรได้พัฒนาอย่างยืนเกษตรใต้พัฒนา
ครับกลับมาช่วงที่สองของรายการท่านผู้ฟังครับ ไป เที่ยว คาบสมุทรสทิงพระนะครับตามรอย เส้นทางการลงพื้นที่ทำงานวิจัยแล้วก็ส่งเสริมพัฒนาแก้ปัญหาเรื่องของการเกษตรนะครับให้กับพี่น้อง ประชาชนบนคาบสมุทรสทิงพระนะครับสทิงพระโมเดล สิงหนครโมเดลปากาศโมเดลนะครับของสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรที่8นะครับหรือว่าสวพ 8นะครับกรมวิชาการเกษตร วันนี้ ไปที่ชุมชนวัดจันทร์นะครับอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลานะครับไปคุยกับ พี่ไพศาลศูนย์คล้ายนะครับมาเล่าสู่กันฟัง วัดนี้ครับพี่ไพศาลครับ
ครับสวัสดีครับ คุณวิชาญครับ
กับชุมชนวัดจันทร์เนี่ยนะครับชุมชนวัดจันทร์เล่าให้คน รู้จักตามความรู้จักกับชุมชนวัดจันทร์นะคิดที่พี่ว่ามันอยู่ตรงไหนชาวบ้านทำอะไรกันปันปรือบ้างครับพี่
ครับครับเดี๋ยวผมขอแนะนำชื่อก่อนนะครับ
ครับเชิญครับ
ผมไพศาลสุนขายนะครับ อยู่ตำบลวัดจันทร์นะครับเป็นประธานตำบลวัดจันทร์โมเดล อยู่หมู่ที่5ตำบลวัดจันทร์อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาคือเขตรอยต่อระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอสทิงพระนะครับ ผมมีสมาชิก วัดจันทร์โมเดลอยู่ประมาณ30คนนะครับ คือนี่ข่าวคราวที่ว่าผม มีสมาชิกอยู่นะครับผมครับ
ครับ ครับ คนที่วัดจันทร์เนี่ยก็ประกอบอาชีพอะไรนะครับงานหลักเนี่ยทำอะไรกันมั่งปัจจุบันนะครับ
ครับผม ลักวัด คนตำบลวัดจันทร์เนี่ยส่วนมากจะทำนากับทำสวนครับแต่ทำนาจะเยอะมาก แต่ก็มีอาชีพเสริมคือทำสวนทำปลูกผักอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ผมจะมากล่าวว่าสบว8เนี่ยเขามาสนับสนุนผมมันเปลือนะผมมันเปลือ
ครับ ครับ เชิญครับ
คือ ครับ คือกลุ่มสวพ8กับ เกษตรอำเภอครับ เขาได้ข่าวมา ติดต่อแล้วก็ได้มาติดต่อกลุ่มนะครับกลุ่มแล้วก็มาถามความคิดเห็น ว่าเราเนี่ยต้องการอะไรมั่ง ต้องการอะไรมั่งแท้จริงอ่ะ จะพัฒนาตัวเองไปทางไหนมั่งและต่อยอดอะไรได้มั่ง คือเขามาศักยภาพของคนในหมู่บ้านหรือว่ากลุ่มอาจารย์โมเดลของเราเนี่ยครับ คืออันเนี้ยก็เลยจุดประกายว่าเราเนี่ย ได้เจอ คนที่จะมาทำงานจริงนะครับ คือนี่คือเริ่มต้นนะครับ
ครับ หลังจากสวพ8หลังจากนักวิจัยลงพื้นที่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็มีส่วนร่วมในการวิจัยนะครับในการพัฒนาในการแก้ปัญหาเนี่ย พ้นจากการที่สวพ8นักวิจัยลงไปเนี่ยนะครับชาวบ้านได้อะไรบ้างครับ
ครับผมคือปสวพ8กับ เกษตรอำเภอสทิงพระข้าวมาเนี่ยครับ ก็โดยปกติแล้วคนเตเนียคนตำบลวัดจันทร์เนี่ยเขาจะทำนาแล้วก็ ทำสวนก็เช่นปลูกมะนาวปลูกกล้วยปลูกชมพูแล้วฝรั่งนะครับ แล้วก็ผักต่างๆอันนี้คือเป็นพื้นฐานอยู่แล้วแล้วก็สวพ8ก็มาสนับสนุนแต่ต่อยอด เช่นการกำจัดศัตรูพืชการใช้ ปุ๋ยชีวภาพอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ เมื่อสวพ8เห็นความต้องการของเราเนี่ย ของกลุ่มเนี่ย ก็เลยเขาเริ่มชมสวน เริ่มลงจริง
ครับ
แล้วก็เจอกับเจ้าของสมาชิก เจ้าของสวนนะครับแล้วก็เยี่ยมชมสร้าง สมาชิกดูว่าทางสมาชิกดูว่าต้องการอะไรเพิ่มมั่งแล้วก็จะให้เราพัฒนาเป็นเพลือครับแล้วก็พาเราไปดูงานดี เหมือนเช่นไปดูงานว่าดู ลำแดงโมเดลวันเนี่ยเพื่อจะกลับมาพัฒนาเราของตัวเราว่า เขาทำได้พ้นเราเนี่ยจะทำหรือมั่งเราว่าการดูงานและการพัฒนาเนี่ยเป็นการต่อยอดนะต่อยอดของกลุ่มสวเป็นเนี่ยก็
ครับ อืม
มาติดต่อตลอดเลยแล้วก็ ทางที่อำเภอก็ติดต่อตลอด ก็ทำให้พัฒนาแล้วก็เห็นความตั้งใจตรงเนี้ยซึ่งที่นี่ก็พอเห็นว่ามีพืชพันธุ์เยอะแยะในหมู่บ้าน ก็ได้ขอ ใบ เขาเรียกใบรับรองหรือว่าใบ GAP ครับให้ได้มาตรฐานว่า
ครับ
ผลิตภัณฑ์เราเนี่ย ปลอดภัยจริงๆโดยการรับรองของหน่วยงานราชการเราก็มีเป็นขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมากคือว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราได้ใบเนี่ยเป็นการการันตีเราเนี่ยว่าเราเนี่ยได้ทำจริงแล้วก็ปลอดภัยจริงแล้วก็หน่วยราชการมา confirm อีกทีว่าเนี่ย ของ หมดจากโมเดลเนี่ย ปลอดภัยแน่นอนครับผมครับ
ครับ การจัดเวทีสัญจรที่ไปเยี่ยมตามบ้านเนี่ยนักวิจัยไปตามบ้านไปจับเข้าคุยกับชาวบ้านไปปบปัญหาก็แก้ปัญหาให้กับชาวบ้านนะครับแล้วก็ เมื่อที่บอกว่าออกหนังสือ GAP รับรองมาตรฐานเรื่องของผลิตภัณฑ์ปลอดภัยให้กับชาวบ้านเนี่ยการสัญจรนักวิจัยลงพื้นที่ไปทำงานไปเยี่ยมตามบ้านปะเนี่ยคิดว่าดีปันปลื้มมั่งและก็อยากให้มีตลอดไปไหมปันปลื้มมั่งครับ
ก็มันเป็นผลดีมากเพราะว่าจริงๆแล้วหน่วยงานราชการที่เข้ามาส่วนมากจะมาแบบการพัฒนาแล้วก็ให้โครงการนะครับแต่ว่าสวพ 8กับเกษตรเนี่ย เกษตรอำเภอสิงห์พระเนี่ยเขาจะมาชมสวนจริงแล้วก็พาไปเยี่ยมสวนจริงเยี่ยมสวนคนโน้นสวนคนนี้ปะนั่นนะครับและถึงที่นี่ได้รู้ปัญหาได้รู้ปัญหาปั๊บซึ่งเขาจะมาแก้ปัญหาให้เราแล้วเขาก็ให้สนับสนุนส่วนที่เราคาดครับส่วนเป็น เมล็ดพันธุ์อะไรปะเนี่ยครับเขาจะสนับสนุน
ครับ
โดยที่เราเนี่ยได้ตรงจุดนะครับว่าคนนี้ทำอันนี้ให้นี่คนนั้นทำอันนั้นได้นั่นนะอันนั้นนะคือไม่กว้างว่าไม่ได้เอาไปตั้งครับ
นะครับ วันนี้เนี่ยอะไรบางที่เป็นสินค้าหลัก ของ วัดจันทร์ของชุมชนวัดจันทร์เนี่ยที่อยากจะนำเสนอสมมติว่าถ้าผมอยากให้ค่ายของผ่านรายการ ผีอยากจะค่ายสินค้าอะไรบางของวัดจันทร์เนี่ยนะครับที่ได้รับการพัฒนาส่งเสริม ก็เรียกว่าจากสวพ.8แล้วได้รับการคัดเลือกแล้วเนี่ยตอนนี้มีสินค้าอะไรที่อยากนำเสนอ
ครับผมครับถ้าเป็นผลไม้ก็น้องก็ได้รับ GAP แล้วก็เป็น ฝรั่งหรือชมพูครับหวานกรอบอร่อยและปลอดภัย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์เด่นของวัดจันทร์โมเดลนะครับคือผลิตภัณฑ์จากแป้งกล้วย ทำจากกล้วยน้ำว้านะครับแป้งกล้วยเนี่ยคือกล้วยเนี่ย จริงๆมันเป็นพืชเทวาขึ้นอยู่ทั่วไปแล้วก็คนปลูกเป็นสวนๆเลยครับแต่ว่าคาดการพัฒนาเร็วคือพอสุกเราเอาไปขายก็คือมันเป็นการทำการตลาดแบบธรรมดานะครับแต่ว่าตอนนี้ทางกลุ่มได้แปรรูปจากกล้วยอ่ะเป็นแป้งครับและเป็นตัวตั้งต้นเพื่อจะไปทำ ข้าวเกรียบจะไปทำนมดูจะไปทำเบเกอรี่อะไรก็ได้ครับแต่ว่าตอนนี้ที่ทางกลุ่มได้พัฒนา ก็คือ เป็นนมดูคลุกงา กับ ข้าวเกรียบจากแป้งกล้วยนะครับ
นะครับ แป้งกลวยเนี่ยคนที่กินแป้งกลวยเนี่ยนะครับมันสรรพคุณเป็นปรือบางนะครับเมื่อเราไปทำนุ่มโดไปทำอะไรก็แต่ละโดยใจแป้งกลวยเนี่ยสรรพคุณมันดีเป็นปรือมั่งนะครับราคาแพงไหมแป้งกลวยโลหนึ่งกี่บาทได้เป็นเปลือครับ
ครับ แป้งกล้วยตอนนี้โลประมาณ300นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมจะเน้นหนักไปทางการ ต่อสว 8เข้ามาให้ใบ GAP เนี่ยเป็นตัวซอดหลักที่ว่าการพัฒนาไปทางข้างหน้าว่า ตลาดสุขภาพต่อไปเนี่ย จะโตมาก ที่เพราะตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยคนมาเริ่มใจสุขภาพเลยเริ่มใจพุ่งเริ่มมาสนใจภูมิคุ้มกันในร่างกายของตัวเองมากขึ้นแล้วก็เป็นตัวนึงตัวแป้งกล้วยหรือว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยเป็นตัวชูโรงอยู่แล้วสำหรับเป็นสมุนไพรแล้วเป็นของกินที่ว่าเพื่อบำรุงร่างกายอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ยผมจะมีความภาคภูมิใจมากที่ว่า รู้สึกว่าเราได้พัฒนาบีขั้นตั้งแต่สบว 8และเกษตรอำเภอมา ให้ความรู้ตรงนี้แล้วผมก็เลยว่า เราเห็นโอกาสแล้วว่าตลาดเนี่ยตลาดใหญ่มากเพราะว่า กล้วยน้ำว้าเนี่ยเป็นหลักษาตั้งแต่เจ็บคอตั้งแต่โรคกระเพาะเนี่ยครับ ถ้ามารักษาได้หมดเลยซึ่งในเมื่อก็น้ำว้าเข้าไป ตัวเป็นตัวผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็นอาหารที่เรากินเนี่ยผมรู้สึกมีความภาคภูมิใจว่าเราเนี่ยมาทุกทางเลยครับ
นะครับเรื่องของแป้งกล้วยนะครับท่านผู้ฟังกับใครที่ฟังรายการอยู่ อยากจะสั่งซื้อแป้งกล้วยGAP มีมาตรฐานรับรองจากชุมชนวัดจันทร์เนี่ยนะครับสามารถที่จะ สั่งซื้อได้เลยนะครับติดต่อเบอร์นะครับคุณไพศาลศูนย์กลายได้เลยนะครับ081 598 8854 081 598 8854สามารถที่จะไปแลงานสามารถที่จะ ไปชมนะครับการทำงานของชุมชนได้เลยถ้าให้พูดขอบคุณอยากอีขอบคุณใครบ้างที่เข้าไปช่วยก็เรียกว่าต่อยอดให้กับชุมชนวัดจันทร์นะครับไป ช่วยสร้างมาตรฐานไปช่วยก็เรียกว่าผลักดัน นวัตกรรมต่อยอดเกษตรนะครับในชุมชนเนี่ยให้มันเข้มแข็งขึ้นและก็ให้มันยั่งยืนได้ต่อไปในอนาคตเป็นรูปธรรมเลยเนี่ยเป็นโมเดลเลยเนี่ยวัดจันทร์เนี่ยอยากอีเล่งอะไรถึงใครบ้างครับเชิญครับ
ครับ หมวดจันโมเดลเป็นรูปเป็นร่างได้ก็เกิดจากสบพ 8กับเกษตรอำเภอนะครับ ซึ่งผมเนี่ยขอขอบคุณทางสองหน่วยงานนี้ที่ว่าได้มาต่อยอดและได้เพิ่มนวัตกรรมใหม่ๆให้กับกลุ่มของวัดจันโมเดลเนี่ย รู้สึกว่าการทำลงห้านจริง แล้วก็มาเห็น สภาพจริงแบบนี้ครับ ทำให้รู้สึกว่าชาวบ้านเนี่ยมีความ ประทับใจแล้วก็รู้สึกให้การต้อนรับ กับหน่วยงานราชการ ให้ได้เป็นไมตรีที่ดีต่อกันนะครับผมครับ
นะครับ ต้องขอบคุณนะครับทางแกนนำของชุมชนวัดจันทร์นะครับในซ่านซูนคลายนะครับ ถ้า ท่านผู้ฟังฟังรายการแล้วเนี่ยอยากอีตั้งสื่อหรือว่าผ่าน วัดจันทร์เนี่ย สามารถแหวะเข้าไปสื่อไปหาไปชมเนี่ยสามารถ ติดต่อหรือว่ามีว่างค่ายที่ได้มั่งอะไรปันปรือมั่งเชิญครับ
ครับตั้งเมื่อก่อนนั้น จะวางขายตามตลาดนะครับ เหมือนเขาเก็บแล้วเนี่ยแต่หลังโควิดมาแล้วก็ได้คาดช่วงไป แต่ตั้งแต่หลังโควิดมาแล้วก็สวพ 8กับเกษตรอำเภอเขามาทำแล้วก็ฟื้นฟูไม้ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็จะ ดำเนินการตลาดแต่จะหัดทำการตลาดออนไลน์อยู่แต่ว่าก็กลุ่มตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ครับผมครับ
ครับก็แสดงว่าตอนนี้เราได้มีองค์ความรู้แล้วเราได้มีเครือข่ายแล้วเราได้มีที่ปรึกษาแล้วนะครับมีผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานรับรองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในอนาคตอันไกลเนี่ยก็พร้อมหลังโควิดนะครับโควิดหมดแล้วเนี่ยก็พร้อมที่จะทำการตลาดแบบเต็มรูปแบบนะครับนี่คือชุมชนวัดจันทร์นะครับอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาครับท่านผู้ฟังครับขอบคุณมากๆครับผีไปซ่านซุ่นคลายครับผีครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ